สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมครับ ระบบแสงสีเสียงครับของทีมงานทัตพลซาวด์ครับ วันนี้เป็นงานทานเลี้ยงครับ เป็นงานแต่งที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ครับ วันนี้เราก็ลงเซตมินิมินิครับ เราใช้ครับ sub ข้างละ 2 ใบครับ จาก Not Sound ครับ แล้วก็ mid high จาก SPM ครับ รุ่น SV12 M2 ครับ ครับ วันนี้เรามากันที่ริมแม่น้ำปิงครับผม เนี่ยครับ พาชมระบบด้านบนเวทีครับ ตู้มอนิเตอร์ครับเราก็ใช้ของ SPM ครับ จะเป็นรุ่น ST15 ครับ เราใช้จำนวน 4 ใบครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนเวที ชุด band gear ครับผม นี่ band gear เราก็มีครบครับ สวยๆครับ band gear ตอนนี้นักดนตรี sound check เรียบร้อยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ เป็นร้านกาแฟครับ ริมแม่น้ำปิงครับ ที่จังหวัดตาก นี่ครับ ตอนนี้แขกก็เริ่มทยอยเข้าแล้วครับ บรรยากาศสวยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมครับ ชุด power ครับ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างครับขุมพลังของเราครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากไมค์ลอยครับ เราใช้ของ Sound Vision ครับ เนี่ย4ตัวเลยครับคลื่นดีครับตัวนี้ครับ แล้วก็ชุด controller ของเราครับใช้ DBX แล้วก็ TDK ครับ ล่างสุดก็จะเป็นตู้โหลดครับ นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำปิงยามเย็นๆครับ บรรยากาศดีครับลมโชยครับ นี่ครับ stage box ครับเราใช้ DL32 จาก Midas ครับผม แล้วก็ power ครับเราใช้ TDK TD13 ส่วน power monitor ครับเราใช้เป็น TDK รุ่น TM8004 ครับนี่ครับ mix เราก็ใช้ Midas ครับ M32R Lite ครับนี่ครับนี่พาชมบรรยากาศริมแม่น้ำปิงอีกรอบหนึ่งครับ สวยจริงๆครับ บรรยากาศดีครับ ลมพัด นี่เราจะพาไปชมนี่ครับโอ้โห lighting ของเราครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น front fill ของเราครับ front fill เราเก็บ 2 จุดครับทำ delay เรียบร้อยครับ นี่เราจะพาไปชมด้านข้างเวทีอีกสักรอบนี่ครับระบบไฟครับก็จะตั้งเป็นเสาอย่างนี้ครับซ้ายขวาครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ